สวัสดีครับพวกผมนะครับผมก็กลุ่มพวกผมก็จะทำโปรเจกต์เรื่องเปิดปิดประตูอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ตรวจจับคนที่เดินเข้าผ่านเข้าไปในประตูด้วยนะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีดังนี้นะครับ
ครับผมอุปกรณ์ของเราครับผมก็จะมีultrasonic sensor นะครับผมจอ LCD IR sensor บอร์ด Uno R3 Servo breadboard กระดาษลัง กาวร้อน กรรไกรคัตเตอร์ แล้วก็กาวสองหน้าครับผม
ครับโปรเจกต์ของเราก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม โดยการทดสอบระบบนะครับเราก็จะ ใช้มือนะครับลองเดินไปที่หน้าประตูผมตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว ที่เป็นอัลตราโซนิกนะครับในการตรวจจับว่าถ้าเกิดมีอะไรที่มาผ่านตรงอัลตราโซนิกของมันเนี่ยในเซ็นเซอร์ของมันมันก็จะประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม ประตูเปิดปุ๊บก็จะค้างเป็น 1.5 วินะครับให้เราเดินเข้าไปหลังจากนั้นประตูก็จะปิด แล้วเราก็เดินผ่านนะครับตรงที่เป็น IR sensor ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวตรวจจับว่าโอเคอะไรมีอะไรเดินผ่านในเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นนับจำนวนคนเข้ามาแสดงในจอ LCD ของเรานะครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของโปรเจกต์ของเรานะครับก็จะเป็นเราทำเป็นแบบรูปแบบเหมือนห้างนะครับคล้ายกับเซเว่นนะครับ
ต่อมานะครับผมนี่ก็จะเป็นการจำลองการต่อวงจรของเราแบบคร่าวๆนะครับผมก็จะมีตัว IR sensor นะครับผมต่อเข้ากับ Analog 0นะครับผม Servo เนี่ยต่อเข้ากับ pin 4นะครับผม จอ LCD เนี่ยต่อเข้ากับ Analog 4 แล้วก็ Analog 5นะครับผมแล้วก็ตัว Ultrasonic Sensor เนี่ยต่อเข้ากับ pin 2 แล้วก็ pin 3ครับผม และนี่ก็คือหน้าตาโค้ดของเรานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับผมโปรเจกต์ของพวกเราก็มีประมาณนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอบคุณคณะอาจารย์ที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่แกนี่เอาเทปมาพันเพิ่มอีกดีกว่า
อืมเพื่อมันนั่น
อืม มันก็อยู่แล้วนะ ลองวะ
ลองดูก็ได้
เออ เปิดให้ก่อนได้ด้วยเดินเข้าปึ๊บ มันก็มาเดินผ่านเซนเซอร์ปึ๊บหนึ่ง
ทำไม
เดินเข้า ปึ๊บ ก็ไปผ่านเซนเซอร์ โอเคได้ละ ถ้างั้นตัวเซนเซอร์ต้องไปวางแถวๆนี้
คือถ้าเกิดสมมติว่ามี user error คือเดินข้างหน้าอย่างเดียวเดินเดินเล่นลองเดินเล่นไหม
ใช่ ฮะ
เดินเล่นนะเออ ประตูเปิดแต่ว่าจำนวนคนจะไม่นับ
ปึ๊บปึ๊บมันก็มาละ เออไม่นับ
จนกว่าจะมีคนมาผ่านเซ็นเซอร์
ใช่ผ่านเซนเซอร์ค่อยนับโอเค
นับ